สวัสดีสบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศในเมืองเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้อยู่สถานีรถไฟครับผม กำลังรอรถไฟอยู่ครับ สิเข้าไปในโตเมืองพู้นละเนาะพี่น้อง ในจังหวัดพู้นละ คันแม่นบ้านเฮาก็สิว่าในตัวจังหวัดพู้นละเนาะ เพราะว่าสิไปหาซื้อของเตรียมสิกลับบ้านเนาะครับ สิไปหาซื้อของติดไม้ติดมือไปฝากทางบ้านเล็กๆ น้อยๆ เตรียมสิกลับบ้าน ก็ตอนนี้ก็ได้มื้อแล้วพี่น้อง ได้มื้อสิบินกลับบ้านแล้วเนาะ มื้อสิกลับบ้านก็คือวันที่ 16 ครับ มื้อนี้ก็ 13 แล้วเนาะ โอ้ย มื้อนี้ 14 แล้วครับ 14 15 16 ครับ มื้อวันที่ 16 ก็บินกลับเมืองไทยเนาะพี่น้อง ไปหาเตรียมซื้อของเล็กๆ น้อยๆ ติดไม้ติดมือไปฝากทางบ้านเนาะพี่น้อง ขออนุญาตจักหน่อยเด้อพี่น้อง ใส่แมสใส่นั่น เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในระหว่างโรคระบาดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องป้องกันดูแลรักษาตัวเองเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยเนาะครับเนาะ มาแล้วพี่น้องขึ้นรถก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปฮอดก็จัง เบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง สถานีรถไฟเมืองไทจงครับพี่น้องประเทศไต้หวัน มาฮอดแล้วครับ นี่ก็ โดนแล้วพี่น้องว่าได้มานี่ก็ได้ เอาลงบันได เลื่อน
请用扶手站稳踏阶，请手看好好势，跤徛好势。
ตั้งแต่พัดมีโรคโควิด เข้ามานี่ก็โดนแล้วพี่น้องบ่ได้มา เล่นใน เมืองไทจงเนี่ยเนาะ มื้อนี้ก็ถือโอกาส ภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้อง มาซื้อของนำ คนก็สิบ่ค่อยหลายปานใดเนาะพี่น้องประกอบกับมื้อนี้ก็ บ่แม่นวันหยุดครับพี่น้องเป็นวันพุธครับ นี่ก็ผมบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นก็ ลางานเนาะลางานมาซื้อของพี่น้อง เป็นบรรยากาศภายในสถานีรถไฟครับพี่น้อง กำลังสิย่างออกสถานีรถไฟแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง อากาศก็บ่ทันได้ถึงกับว่าร้อนปานใดพี่น้องอากาศก็ กำลังพอดีครับ ก็สิบ่บรรยายหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง ครับ ห้างยังบ่ทันได้เปิดพี่น้อง เป็นห้างศูนย์รวม ร้านค้าสินค้านานาชาติเนาะพี่น้องหม้องนี้ ยังบ่ทันได้เปิดครับพี่น้อง รอเบิ่งอีกจักหน่อยประมาณ5 โมง 5 โมงเช้าเนาะ คนก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องมันเป็นบ่แม่นมื้อวันหยุดเนาะ มีมาย่อมมาแย่มพู้นแหละตอนแลงๆพู้นแหละจั่งสิคนหลาย
是的，没有错，请大家拿起手机，给朋友们准备。
เป็นสถานที่เป็นจุดที่ขายของ แล้วก็ หลายๆประเทศหลายๆชาติอยู่ในนี่เนาะพี่น้อง สินค้าไทยสินค้าเวียดนามสินค้า อินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์เนาะพี่น้อง แล้วก็เป็นจุดนัดพบกัน ของแรงงานต่างชาติ ในมื้อวันหยุดหรือเทศกาลต่างๆเนาะพี่น้อง นี่แหละเดี๋ยวรอให้ห้างเปิดครับพี่น้องจั่งสิได้ซื้อเข้าไปซื้อของ สิกลับดอกพี่น้อง ซื้อของกับ บ่ได้หยังหลายดอก <laughs> เบิดงบไป 20,000 กว่าบาทเนาะมื้อนี้ 20,000 กว่าบาทก็บ่ได้หยังหลายครับพี่น้อง ซื้อเรียบร้อยแล้วพี่น้องนั่งรอรถไฟสิกลับแล้วครับ อยู่ชั้นบนสถานีรถไฟเนาะซื้อตั๋วเรียบร้อยขึ้นมารอรถแล้วครับ สถานีรถไฟเมืองไทจงประเทศไต้หวันพี่น้องครับ ซื้อของเรียบร้อยนั่งรอรถไฟสิกลับบ้านแล้ว กลับที่พักแล้วเนาะ นี่ครับภายใน หม่องรอรถไฟเนาะ แนวใดก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องนี่ แนวใด แล้วก็ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง แนวใด แนวใดก็มีพี่น้องแนวใด นี่แพงกว่าหมู่ครับอยู่ในนี่ 20,000 กว่าพู้นล่ะพี่น้อง ไปฝากทั้งบ้านเล็กๆน้อยๆเนาะ ของติดไม้ติดมือไปฝากทั้งบ้าน เอาละพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับ ถ้าไปอยู่บ้านแล้วก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ก็ขอกำลังใจจากพี่จากน้องเด้อพี่น้องเด้อ ช่องบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นครับผม ขอให้พี่น้องจงมีที่สุขภาพพลานามัยแข็งแรงเด้อหายห่างภัยจาก โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเด้อพี่น้องสุผู้สุคนก็ดี โชคหมานนำกันสุผู้สุคนครับพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ